เออพากันมานั่งก่อนตะกู้ก่อนเออตะกู้ก่อนขอบใจทั้งแม่เพิ่นก่อนเด้อ
โดย
เออตะกู้ตะกู้ โอ้ยนั่งลูกละ เออพากันมาแต่บัดพะล่องบ่
โดย
เออไปยังเกาะ
ไปเล่น
ไปเล่นเนาะเนาะ ห่อเท่าไรจะซื้อนี่ลูก ฮะ
ภาพ
ห่อห้าพัน คือแพงแท้ห่ออันนี้ให้ คือคู่ใหญ่ในห้องให้น้องเศรษฐี โอ้โหน้องเศรษฐีใส่ได้บ่เนาะ เห็นคนไปซื้ออะไรไปลองใส่บ้างล่ะ ลองซบใส่บ้าง
ดอกสเล
พอน้องเศรษฐีนี่ เราเสียอะไรแมันบ่
เสียแล้วสองคนพอเท่าก็เสียอายก็เสีย
พอเฒ่าเสีย
ที่ที่นี่ยังซ้ำนี่แหละพอมันพอมันตาย
เศรษฐีนี่ยังซ้ำนี่
อ่า
พอเสียเพราะว่าเวลาบุญถามเรื่องพ่อเรื่องแม่เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยฮู้เด้ พอเพิ่นยังน้อยตอนนั้นเนาะเอาพากันหนึ่งใส่ชุมเจ้ามีข้าวกินอยู่บ่ข้าวสาร
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
ข้าวสารเบิดแหละ
แม่น
สิเอาในไสไปกินบัดนี้ ฮะ เคี้ยวข้าวไม่ใส่บัดนี้ บ่มีนา
มา มาเช้า กลับมา ซื้อ ซื้อข้าวสาร
มื้อเช้ากลับมาแต่หาหน่อไม้ไปขายหน่อไม้น่ะจะมาซื้อ
แม่น
จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า น้อง นางน้อยกับพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ยมาแต่ไสเด้พากันมาแต่ไสเด้ ฮะ พากันมาแต่ไส
เป็นชื่อได้ชื่อ
ฮะ
ชื่อเข้า
ซื้อเพิดซื้อข้าวโอ้ เออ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  โอ้วระน้อย
เออ
สบายดีป่ะลูกเนี่ยลูกละ
สบายดี
เออ ผู้ดีมื้อนี้นะบ่าวมีอันนั้นมาให้ มี ไข่กับมีเดี๋ยวขนมมาฝาก อ่าผู้ดีเห็นอ่าผู้ดีเห็นว่านะบ่าวสิไปทางอีกทางหนึงเนาะ อ่าเลยเห็นเจ้าผู้ดีสิเอาให้เจ้าเมืองเลยได้เด้อ
โดย
เนาะว่าฝากไปเวียกทางอื่นอีกเด้อ
โดย
เออมาพี่พี่มาเอา
น่าอันใด
มาพี่มาพี่ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ยพ่อๆกันอีกแล้วเนาะพอดีพ่อ น้องนางน้อยพี่น้องเอ้ยน้องคน มาแต่ไสก็ลูก
มาแต่บ้านพะลองไปซื้อข้าว
มาแต่บ้านพะล่อง ชื่อเข่าโอ้ อ่า นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพากัน หาอยู่หากินแล้วบาดนี่เด้อ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีแหละวนซื้อ มีชื่อใครเนาะเหลือเงินมาอยู่เดี๋ยวจะไว้ให้น้องคนอยู่พอดีพี่น้องเอ้ย อ่าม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 าเบิ่งลูกละ อ่าจะเดินทางไปทางอื่นอีกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาพอเพิ่งสบายดี
สวัสดีจ้ะ
เออขออนุญาตอ่าจับกล้องให้หน่อยสนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งขนมให้น้องเพิ่นก่อน
ตอนนี้อีกแล้วว่ะ
พูดแล้วไปอยู่ท้ายรถพูดเด้อ อ่ามีขนมเอากะ ขนม แล้วก็มี เนาะ มีเด้อ ไข่พี่น้อง ไข่แต่หนึ่งเนาะ แกกระแตกเลย แบบนี้แหละ เดี๋ยวน้องโอเด้อ อ่ะ ไข่เนาะ อืมพักกันมานั่งก่อนตะกู้ก่อนเออตะกู้ก่อนขอบใจทั้งแม่เพิ่นก่อนเด้อ
โดย
อ่าตะกู้ตะกู้ โอ้ยนั่งลูกละ เออพากันมาแต่บัดพะล่องบ่
โดย
เออไปยังเกาะ
ไปเล่น
ไปเล่นเนาะ
โดย
อืมอืม น้องนังน้อย โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแต่เล่นบ่
โดย
เออพากันซื้อข้าวมาเลย
โดย
อืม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  เฮ็ดหยังช่วงนี้บ่มีแนวเฮ็ดบ่เวียก
เสียหญ้า
เสียหญ้ารับจ้างบ่
โดย
เอออะไรคอยเฮ็ดไปอะไรเนาะมันก็
โดย
อ่า ทุกๆคนต้องทำมาหากินอยู่แล้วเนาะ
โดย
ซอยๆมาพยุงครอบครัวเนาะ ลูกเต้าอะไรพี่น้องอะเนาะมาหากินเพื่อลูกเพื่อเต้าแล้วเราเป็นผู้ชายทางเข้านาแล้วก็ หาเงินหาเลี้ยงครอบครัวแล้วเด้อเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องไผคือกัน
โดย
พวกน้าบ่าวคือกันเนาะมาหา
โดย
ไกลครอบครัวทุกมื้อนี้ก็ย้อนหาเงินหาคำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเงินอยู่ในอากาศพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นบ่ค่อยว่าเงินอยู่ในอากาศบ่ฮู้ความมาเลยพี่น้องจะความมาในใดไม่รู้ว่าเงินในอากาศ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> เอามีแต่ให้ทางน้องนางน้อยเด้อ
โดย
เอาเอาระวังรถได้ทางนั้น
เออ ตั้งมุกตั้งใจลูกหลานเด้อ โอ้ยมายังตู้ถ่ายรถพุ่นแหละ
เออ
บ่ต้องมากะยา
เอ๊ะ รถเวียดมาเลยพุ่น
อาบลัดคือ
เออ
อาบลัดคือ
ไปถ่ายอยู่รถพุ่นแหละ
อาบลัดคืออาบลัด
เอาขึ้นมาให้มันนั่งลงเลยก็ได้
อาบลัดปลัดคือ
โอ้ยพี่น้องเลยเราก็ได้ไปเจ้าก็เนาะไปเล่นน้ำพี่น้องบ่
ลัด เออเออ
เออไปเล่นน้ำพี่น้องพี่น้องเลยเนาะโอ้ยนี่แหละฝากน้องเงินเหลืออยู่พี่น้องเลย เชื่อไว้ให้เจ้าไว้ชื่อเงินอยู่ในกินเด้อ
โดย
เงินเหลืออยู่แสนหนึ่งเด้อ
โดยโดย
อ่ะน้องนาง
ขอบใจเด้อ
เออ ขอบใจเมเมตู้ทวัลลัดเด้อเพิ่นอยู่ทั้งต่างประเทศเด้อ
โดย
ขอบใจเมตู้เพิ่นเอาไว้
ขอบใจเด้อแม่เด้อ ที่ซื้อให้หลาน
เออ
ของกิน ขอบใจเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เลย
แม่เด้อ ให้โชคให้หมานเด้อ
เลย สาธุเนาะ ไปพักกันเมื่อเมียอยู่เฮือนบ่เออเอาถือถือกระถือไป
โดย
เออ
ราคาหัว
คอยเมื่อเด้อพอเด้อ
โดยโดย
คอยเมื่อเด้อโอ้ยจักสิมาหยังเจ้าก็ได้เนาะไปยากมายากซ้ำ
เดี๋ยวไปอ่อย
อืม ผู้แล้วว่างๆเขาจะเข้าไปเยี่ยมหาอยู่เฮือนโนเด้อเพราะว่ามื้อนี้เฮาฟ้าไปเวียกทางอื่นก่อน เนาะมีโอกาสสิเข้าไปเยี่ยมอยู่เฮือนเด้อ เออพี่น้องเอ้ยเนาะคอยเมื่อคอยเมื่อ อืม
หมดเขา
อ่าอ่าเพิ่นข่าวละหาน้องโอ้ปัญหารับจ้างซื้อเอาเด้อ อ่า เพอตอนนี้ก็
ไม่อ้อย
ซอยหยังครอบครัวเพิ่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนซานลานแป้นทั้ง เอ่อ
อืม
ห้องน้ำห้องในเฮือนครัวพี่น้องครบเบิดแล้วเนาะนับจากต่อไปก็ให้ทางครอบครัวเพิ่นเนาะ
เอาไงกันไหนเลย นี่นะกันในเลยตัวละ
อ่าใส่ลงชีวิต หา
เอาเลยนี่นะ
สอกหาต่อไปแล้วพี่น้องคนทุกคนต้อง
ปวดอันอันเอา
สู่เวียกงานหาเงินหาคำเพื่อเลี้ยงครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะว่างๆมีโอกาสจะคอยไปเยี่ยมเพื่อเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องเอ้ย
อันไหนไปอันไหน ปวดเหรอ แค่ปวด
ส่วนผู้ช่วยเนาะทางพี่ซาเล้งเพิ่นก็
นี่นะกันใน
อ้ายซาเล้งเพิ่นก็โอ้ตอนนี้ก็ยังบ่สบายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ ใช้ชีวิตอยู่นำครอบครัว เนาะสร้างบุญสร้างกุศลอ้ายเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้อ้ายเพิ่นเด้อเพิ่นอยู่ต่างต่างประเทศพี่น้องเอ้ยพี่ชาลีเช็คเนาะขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงให้เศร้าเจ็บเศร้าไข้เด้ออ้ายเด้อเนาะเศร้าเจ็บเศร้าปวดซะเนาะขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงให้อ้าย
ปวดเหรอ ปวด
อยู่ดีมีแฮงกลับคืนมาหา หรือว่ามาเที่ยวฝั่งลาวเด้ออ้ายเด้อยังรอถ่าอยู่ซุมน้องๆพี่น้องแล้วก็ญาติพี่น้องบ่สุผู้สุคนเนาะเป็นกำลังใจให้เนาะ
ผัดในเลยจะต้องบอก
ไปซะพี่น้องเอ้ยวุ้นก็สิเดินทางไปหาอีกครอบครัวหนึงเนาะซึ่งเป็นครอบครัวที่ อ่ายังขาดอาหารการกินหรือว่ายังขาด หลายอย่างอยู่ว่าซั่นเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องพาไปชมอีก
เดี๋ยวมาไว้
จักหน่อยเนาะไปพี่น้องเอ้ย อ๋อ สงสัยบ่อยู่เฮือนพี่น้องไม่ตู้ร้านจะไปไส ร้านไปไส ไปซื้อมีไว้ไว้โอ้ไปซื้อมีไปซื้อมาม่าพี่น้องโอ้แม่แล้วผมกำลังยางมากพี่น้องเอ้ย โอ้ โดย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  โอ้ยพากันไปซื้อมีซื้อมาพี่น้องเอ้ย ยางต้องต่ออยู่ อ่า โดยโดยโดยพี่น้องเขามาถ่ายเราเยือนพี่น้องพี่น้องเอ้ย อืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ลืมเลย <laughs> นะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม โอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนน้อง น้องพี่ช่างก็ลืมชื่อวันจื้อได้เออน้องมีนา เนาะพี่เพิ่งยืมพี่ก็ได้ เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนซ่านของน้องมีนาเนาะ อ่าแล้วก็เฮือน ของน้องเศรษฐีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นกำลังไปหาซื้อมีมากินเนาะ คือสิแม่นหิวข้าวแล้วซะพี่น้องเอ้ยเนาะไปหาซื้อมีซื้อหยัง เอ้ย มาเยี่ยมน้องเพิ่นอีกครั้งที่สองเมื่อวานนี้พบพ่อเพิ่นขายเฮ็ดอยู่ข้างทางเนาะก็ได้ซื้อซอยเพิ่นไปแล้วแล้วก็ เอ่อ ซื้อเอาเงินให้เพิ่นแสนหนึ่งเนาะให้เพิ่นซื้อเกิบพี่น้องเพิ่นซื้อเกิบมาแล้วบ่พี่น้องดูว่าจังใดเนาะมาพี่พี่ลูกหลานมาพี่ อ่าน้องเศรษฐี น้อง มานี่พี่น้องโอ้ยมาแล้วมาแล้ว เออ โอ้ สบายดีลูก สบายดีป่าลุงนะ สบายดีป่าลุงสบายดีสบายดีโอ้ยขออนุญาตหนีบไม้หน่อยเด้อ
อืม
โอ้ยผู้นี้ผู้นี้เอาไปก่อนได้บ่ผู้นี้
ระยะ
ผู้นี้เพิ่นบ่ได้ใส่ส่งผู้นี้
นี่ เอ๊ะละนาย
หาส่งให้เราใส่แน่บ่มีส่งบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
อ่าไปอยู่เนาะ
มา
อ่า ใช่พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมีมาให้สองกล่องบ่
นี่ยะ เอ๊ะละนาย
อ่า อ่า เฮาก็อยาก สต็อกไว้ในนิดนึงพี่น้องเพราะว่า อ่ามันถ่ายเล็กน้อยบ่ได้เนาะอีกอย่างน้องบ่ใส่ส่งมันสิลง YouTube บ่ได้พี่น้องเนาะผิดกฎ YouTube เพิ่น เออพากันมาแต่ไสลูก
ไปซื้อขนม
ซื้อขนมใช้คือเห็นขนมเห็นแต่หมี่เมื่อกี้นี่
ให้น้อง
ขนมให้น้อง มีได้ซื้อมาให้ไผมี
ให้คิด
อืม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  อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้บ่มือซื้อมีมาน่ะ อ๋อมีนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ห่อละเท่าไหร่จะซื้อนี่ลูก ฮะ
ครับ
ห่อห้าพัน คือแพงแท้ห่อห้าพัน โอ้ราคาแพงอยู่นะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอันนี้มีทั้งเวียดนามพี่น้องเอ้ยเนาะห่อห้าพันถือว่าแพงอยู่แล้วเนาะสองห่อสิบพันพี่น้องเอ้ย อ่าขายเฮ็ดได้ถุงหนึ่งจะได้ไม่ห่อสองห่อ อ๋อ <laughs> อันนี้อ้ายจ้ะบ่
แม่นพอนางไม่น่า
บ่แม่นเนาะ พอนางมีนา โอ้พอมีนาพี่น้องเอ้ยโอ้ย เออเออเออมีนา กินข้าวแล้วบ่ลูก
อืม
ฮะ กินเลย
เก็ตนะ
เออเอาถือไว้ลูกละ อ่ายังบ่มี อ่ากินข้าวซ้ำเนาะ อืม เมื่อวานนี่นะบ่าวเอาเงินให้ซื้อเกือบซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้วนะ
ซื้อแล้วโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยคู่ละเท่าไหร่นี่
ห้าสิบพัน
คู่ห้าสิบพัน
แม่น
ไปซื้ออยู่ไส
วันดู
ฮะ
วันดก
อยู่บ้านดงผู้ใดพาไปลูก
นาซาว
ฮะ อาสาพาไป น้องมีหน้าได้ละซื้อละเกิบ ฮะ
นั่น คือ
เป็นยังคือบ่ซื้อ
เขาพอเงิน
เป็นยังจะคือบ่ซื้อเกิบ ฮะ
ยังบ่พอเงิน
ฮะ
ยังบ่พอ
เงินยังบ่พอได้เงินจักพันละมาเนี่ย มีเงินเก็บเท่าไหร่ ฮะ
เสาพัด
ฮะ
มีแค่เสาพัด
มีเงินสามพันเออ เกิบเจ้าอีซื้อนี่จักพัน
สามสิบ
ฮะ
สามสิบ สามสิบ
สามสิบพันเออสามสิบพันพี่น้องเนาะ เออย่านยังย่านยาบ่าวอยู่บ่นี่ ฮะ
ยังทาน
ย่านอยู่ โอ้ยาบ่าวเงินให้ซื้อเกิบบ่ได้ย่านกันกว่าบ่ย่านกะยาเนาะอ้ายบ่ได้มาตัวอ้ายบ่ได้มาหลอกเด้อ อ้ายมาเยี่ยมยามมาซอยเหลือเนาะ ซอยเหลือก็คือซอยเป็นทำบุญซอยได้เด้อ อ่าถ้าว่าเป็นไปได้ผมก็อยากซอยเฮ็ดเรือนให้สร้างเจ้าใหม่พุ่นแหละเนาะแต่ว่ามันบ่มีเงินปานนั้นเนาะ เออ มาเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
จื้อชื่อกันได้อยู่บ่นี่ ฮะ
ยังบ่จือ
ยังบ่จื้อ
แม่น
อ้าวบอกอยู่ว่าน่ะบ่จื้อกันซ้ำเลย นะบ่าวชื่อบ่าวบุญสาละวันเด้อ ลองเว้าเบิ่ง บ่าวบุญสาละวัน
บาวุนสารวัตร
ฮะ
บาวุนสารวัตร
เออน้องมีนาเอิ้นชื่ออ้ายเบิ่ง บ่าวบุญสาละวัน
บุญสารวัตร
ฮะ
บุญสารวัตร
บ่าวบุญ บ่าว
บาบุญสารวัตร
เออบ่าวบุญคือว่าฟังข้างฟังบ่าวบุญสารวัตรภาษาพี่น้อง <laughs> เอ้ยพี่น้องพ่อแม่ไปไส หึ
ไปขายหน่อไม้
ฮะ
ไปขายหน่อไม้อยู่เวียง
แม่ไปขายหน่อไม้
แม่น
ใครเป็นคนไปหาลูก นี่พ่อพอจะมาแล้ว เออสบายดีอ้ายสบายดีเพื่อนเจ้าบ่นี่นะ
แม่นละ
โอ้ใช่ใช่เขาขออนุญาตถามหน่อยหนึ่งเนาะ เออพี่เข้ามาหน่อยพี่เข้ามาหน่อยพี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เออ สบายดีอ้ายเด้ออ๋ออันนี้เพื่อนเจ้าบ่นี่
แม่น
เออ เออเอาพากันนั่งลงหลังนั่งลงนั่งลง เออเพราะว่าเนามาซื้อเฮ็ดซอยลูกเจ้า อ่ามาซื้อเฮ็ด แล้วก็เอาเงินใน น้องเศรษฐีไปซื้อเกิบ ก็เลยมื้อนี้เฮาเห็นเพิ่นบ่มีเกิบ เลยซื้อเกิบมาให้ลูกสาวเจ้าเด้อ อืมอ๋ออันนี้ให้ คือครูใหญ่ในห้องให้น้องเศรษฐี โอ้โหน้องเศรษฐีใส่ได้บ่เนาะ เห็นเพิ่นไปซื้ออะไรไปลองใส่เบิ่งล่ะ ลองซบใส่เบิ่ง โอ้ยน้อยโพด เนาะ
อืม
โอ้ตีโลใหญ่เลยพี่น้องโอ้ อืมโนถือช้ำพี่น้องน้องมีหน้าเด้ น้องมีหน้าคนคือสิพอดีอยู่ หือน้องมีนา เพิ่งน้องมีนาชอบเบิ่งเบิ่ง เป๊ะ พอดี ป่ะ เออเอาลอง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 เบิ่งตัวนี้มันเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย พี่เกือบเก่าแต่แต่ว่าเก่าทนเลยพี่น้องนะเนาะ อ่า
ตอนนั้นฉันขาดเป็นหูอยู่
อ่าพอดีป่ะลูก
ได้
ฮะ
นี่ไป
ได้
พอดีเนาะตัวนี้นี่ เดี๋ยวนะบ่าวจะเปลี่ยนให้เด้อ เด้อนะบ่าวซื้ออยู่บ้านดงนี่แหละ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ตัวนี้เด้อ อ่ามันมันคูน้อยโพดพี่น้องเอ้ยโอ้ยเบิ่งเบิ่งน้องคนบ้านขึ้นน้อยนึงสะดอกเนาะ เออ ตัวนี้ส่วนต้องพ่อเนาะ อันนี้เพื่อนเจ้าเองว่ะ
เออเพื่อนเฮานี่แหละอยู่
อืม
อยู่เพื่อนแม่เฒ่า
อยู่เพื่อนไม่เท่า เจ้าเนี่ยเป็น เป็นไอ้ลูกเขาไม่เท่านี่บ่
แม่น
อ่าอ้ายเจ้าเนี่ยพ่อน้องมีนานี่บ่
บ่บ่มีอ้าย
เออพ่ออ้ายเจ้าพ่อน้อง พ่อน้องเศรษฐีนี่บ่
บ่บ่
อืมพ่อน้องเศรษฐีนี่ เราเสียแล้วแม่นบ่
เสียแล้วสองคนพ่อเฒ่าก็เสียอ้ายก็เสีย
พ่อเฒ่าเสียอ้ายก็เสีย อืม
ยังน้องตัวนึงอีก
อ่าคือเขายังบ่เข้าใจปานใดพี่น้องอะเนาะ คือพ่อน้องเศรษฐีนี่เป็นอ้ายเจ้าบ่
แม่นแหละ
อ่า ก็คือแม่เฒ่านี่แล้วมีลูกชายตอนนี้จักคน
โซ
สอง
ผู้หนึ่งเฮาผู้หนึ่งบ่ พ่อกระตา
อ่าอืม
สองเฮา สองคน
อันนี้นะเจ้านะเอาเมียมาอยู่เฮือนเนาะ
อืม
ก็เลยมาปลุกอยู่นี้เนาะ อันนี้เฮือนแม่เฒ่าอยู่นี่เนาะ
นี่นี่เพื่อนแม่เฒ่านี่ก็ดินเนี่ยดินเข้าเบิดอยู่นี่
ดินเข้าไปเลย
อ่าบ่มีดินเนี่ยเฮาอยู่ดินเข้า
อ่า ทั้งแม่เฒ่าก็แม่นอยู่ดินเข้าไปเลยบ่
เออ ดินเข้าเบิด
อืม
เฮ็ดมันแม่ปลูกมันแล้วเข้าดินเขาเบิด บ่มีดิน
อืม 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 คือน้องน้องเศรษฐีนี่พอเพิ่นเสียตั้งแต่น้อยบ่
มันเอาเมียแล้วเสีย
อ่าเออคือตั้งแต่น้องเศรษฐียังน้อยเนาะ
อืม
อ่า
ที่ที่นี่ยังซ้ำนี่แหละพอมันพอมันตาย
เศรษฐีนี่ยังส่ำนี้
อ่า
พอเสียเพราะว่าเวลาบุญถามเรื่องพ่อเรื่องแม่เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยรู้เด้ เพราะเพิ่นยังน้อยตอนนั้นเนาะ
ยังน้อยยังบ่ฮู้
อืมบัดนี้น่ะแม่เพิ่นนี่ กลับบ้านแล้วเนาะ
กลับบ้านเอาผัวแล้ว
เอาผัวใหม่แล้วเนาะ อ่า อ่าๆๆคืออ้ายนี่ไปหารับจ้างบ่หากะมานี่บ่
ไป
เจ้า
บ่
อืมไปสวนบ่
เสียหญ้ามันและ
โด
ไป
อืม
con quay
รับจ้างมัน
อืมมัน เจ้าของนี่บ่
ไอ้แกดอกมันมันอยาก
อ่า มันละส่วนหนึ่งบ่มีดินเฮ็ดเฮ็ด
เออ
มีแต่ส่วนหนึ่งแหละเฮ็ด
เออๆๆ
มีดินโอ้เฮ็ดหลายบ่มีดินเนาะดินเขาให้เบิด
อืม
ส่วนหนึ่งมันบ่กว้าง
อืม
เฮ็ด
อืม
เมียเฮาไปขายหน่อไม้อยู่เวียด
อืม
ไปเฮ็ด ขายไม้บุงไม้ไร
โดย อืม
ถุงหนึ่งห้าพันหกพันกีบ เงินเงินดง
อืม โดยเงินดง
เงินดอก
อืม
เงินกีบต่อห้าสี่พัน
อ่า อ่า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 โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยจักจักปีแล้วปลูกเรือนหลังนี้มาก็สิหลายปีแล้วเนาะ
หลายแล้วประมาณโอ้ย เอาไปเจอดอกเหือนนี่หลายหลายปีแล้ว
อ่า อ่าก็เลยเอาเมียมาอยู่นี้เนาะ
แม่น
อืม โอ้ยพี่น้อยเนาะ เจ้ามีลูกจักคนก็
สองคนกับตัวนี้ตัวนี้
อืมน้องเศรษฐีได้สารมีพี่น้องจักคน
สิที่มันซ่องมันเมื่อเอากับเมียแล้ว มันเดียวนี่อยู่นี่
อ่าอ้ายแล้วนะเอาเมียแล้ว
อ่า
อ่าแล้วมีน้องแล้วอีกบ่
บ่มีเลย
อ่า
เดียวนี่แหละ
ผู้ใดสามมืออยู่นำแม่เราน่ะ มีลูกอีกบ่
ชนะโจ บ้าง
อ่า
สองคนเอากับเมีย
เอ่อ
อยู่หมอนี่แหละบ่อยากเมื่อกับเมีย
ผู้นี้บ่อยากเมื่อเนาะ
อ่าอยู่กับ แม่เฒ่านี้
อยากอยู่เลี้ยงแม่เฒ่าบ่ลูก ฮะ
แม่
หากินฮอดอยู่แม่เนาะ อืม กินข้าวกินน้ำแล้วอ้ายมาแต่เวียกนี่
อ่าจังนั้นก่อนเราอาบน้ำก่อน
เออเราเหือแต่เหือแตนพี่น้องกำลังมาแต่เวียกเนาะ
ก็อยากไปยัง
เดี๋ยวเด้อบ่เป็นหยังไปไปหาอาบน้ำก่อนพี่น้องเลยเนาะ เออเรื่องคอแล้วกับเป็นคน อัธยาศัยดีเลยพี่น้องเนาะมีกิริยามารยาทเนาะในการ อ่า เวลาเห็นชุมเฮามานะแล้วก็เออพูดเองเพิ่นอัธยามารยาทดีอยู่เนาะ เออ บ่ห้าม เจ้าคือเบิ่งคักแท้ ฮะ เบิ่งคักแท้นี่ ฮะ โอ้ยเสียดายดิพี่น้องเอ้ยมีแต่พระบุญจะเปลี่ยนให้เด้อ เวลาเด้อ ตีเรายาวเนาะ ตีนเจ้ายาวเนาะ
แม่ เลย
พระบุญเบิ่งคนก็คือสิว่าดีนะว่ะมาเบิ่งบัด โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมนิ้วมือนิ้วตีนยาวซ้ำพี่น้องแต่ละคนเนาะ หน้าตาผู้จบผู้งามเด้เมื่อวานลงลงคลิปไปพี่น้องเอ้ยนะก็หลายผู้หลายคนก็ให้ หาความสนใจเนาะอยากจะให้ทางทีมงานเนาะเข้ามาเบิ่งมาสดสวยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจักสิว่าจังได๋ล่ะพี่น้องการชดช่วยเนาะก็ขึ้นอยู่นำบุญวาสนาเพิ่นพี่น้องเฮาก็ช่วยส่ำที่เฮาช่วยได้ เนาะยิ้มยื่นเนาะก็คือเมื่อวานนี่ก็ช่วยเพิ่นไปซื้อเห็ดซื้อฮอน หลายผู้หลายคนก็จะให้วุ้นซื้อเมาเห็ดเบิดเลยเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ อยากเมาเบิดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอย่าไปมันเน่ามันบูดมันเน่าเมื่อวานก็ทั้งลุงจันก็ซื้อหลายแล้วเนาะ เอาพากันไปให้แม่ค้าอารมณ์ดีหนึ่งกินกับพากัน อ่าท้องเสียเยิงท้องอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กินเห็ดหลายเนาะกินเห็ดหลายโพดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไปหาอีกบ่ลูก
ไป
ไปบ่ได้บ่
ได้
ได้หลายบ่มื้อ บ่หลายครับ
อืม
อืม อืมๆข้าวเด้ซะลูกข้าวพากันนึ่งอยู่ไสซุมเจ้ามีข้าวกินอยู่บ่ข้าวสาร
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
ข้าวสารเบิดแล้ว
แม่น
สิเอาในไสสิกินบัดนี้ฮะสิเอาข้าวมาแต่ไสบัดนี้บ่มีนา
มามาเช้า กลับมาซื้อซื้อข้าวสาร
มื้อเช้ากลับมาแต่หาหน่อไม้ไปขายหน่อไม้แล้วสิมาซื้อ
แม่น
เอ่อแสดงว่าไปหาหน่อไม้แต่ละมื้อมาจั่งหาซื้อข้าวมากินแม่นบ่
โดย
อืมอืมๆไปถามทางพ่อเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องโอ้ยเนาะน้องมีนานอนอยู่นี่กับพ่อกับแม่บ่
แม่น
อืมเจ้าอยู่นำแม่เฒ่าอยู่พุ่นบ่
โดย
เอออ๋ออืมดินก็ว่าแม่นบ่แม่นดินตัวเองว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะดินเขาเจ้าให้เขาอยู่ว่าซั่นดินเขาเจ้าให้ซุมเจ้าอยู่เนาะ <laughs> อาๆข้าวก็ยังบ่ได้กินซ้ำสิมาต้มหมี่นี่บ่
โดย
บ่ลูกอืมอืมๆๆ <sighs> เอาซะมื้อนี้ก็มาอีกมื้อหนึ่งเนาะมาให้กำลังใจกับครอบครัวน้องเพิ่นเนาะมีแต่วุ้นสิไปหาเปลี่ยนเกิบมาให้ก่อนเด้อมื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
อืมเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะนางเด้อ <laughs> เอออยากให้แม่มาหาอยู่บ่ฮะ
โดย
ตั้งแต่เจ้าใหญ่มานี่แม่เจ้ามาจักเทื่อแล้ว
สองเทื่อ
สองเทื่อแล้วอืมอือๆ <sighs> เอาซะโอเคพี่น้องเอ้ยแต่วุ้นสิไปทางอื่นก่อนเด้อซะเด้อเอ่อมื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่ไปเปลี่ยนเกิบให้ก่อนเด้อนางเด้อไปเปลี่ยนเกิบเอื้อยเจ้าก่อนเด้อของเจ้าพอดีเนาะใส่บ่สิใส่อยู่บ่เกิบฮะ
อืม
ใส่เนาะอ่าบ่ใส่เอาเมื่อใดบ่ใส่ <laughs> เอาหยอกเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะคิ้วดกส่ำคือคนแขกส่ำเบิดสองคนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเออสงสัยสิคือพ่อพี่น้องเอ้ยอืมไปซะน้องหล่าสบายดี
สบายดี
สบายดีป่าลุงแน่
สบายดี
สบายดีเด้อป่าลุง
ดี
เออเป็นหัวพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าบ่ได้เรียนบ่ลืมถามเรียนอยู่บ่
บ่
บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยบ่
แม่น
ปหนึ่งปสองก็บ่ได้เข้าฮะ
เรียน ป.สาม
เรียนปสาม
แม่น
อ๋อเรียนเรียนหนังสือฮอดปสามแล้วเนาะแต่ว่าออกบ่บ่ได้เข้าอีกแล้วบ่โรงเรียนน่ะ
โดย
เป็นหยังคือบ่เข้าฮะ
ก็เฮ็ดเวียก
ฮะ
เฮ็ดเวียกอยากช่วย
ฮะ
อยากช่วยเฮ็ดเวียกนำแม่เฒ่า
อยากซอยเฮ็ดเวียกแม่เฒ่า
แม่น
ก็เลยออกมาเฮ็ดเวียกซอยแม่เฒ่าอืมในใจอยากเรียนอยู่บ่ลูก
บ่
บ่อยากเรียนแล้ว <laughs> โอ้ยพี่น้องเนาะ เอาสู้ๆเด้อบ่าวบุญเป็นกำลังใจให้หลายๆเด้อ
อืม
ไปหาซื้อไปหาเปลี่ยนเกิบมาให้ก่อนเด้อ อ่าไปสบายดีเนาะสบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องมาอันนบาขอไม้แน่
สบายดี
ปึ๊บเออพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเลย อืม บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายคนหน่อยซื้อยังคนหน่อยนี่ ฮะ เท่าลาน้อยโอ้โดยโดยโดยเอาเอา มียังนะมีเท้าบองลำไยให้บ่ โอ้ ขอบใจขอบใจไม่เท่าเด้อซื้อเกลือบ่ให้ร้านเจ้าแล้วมันบ่พอดีเฮาสิมาเปลี่ยนใหม่เด้อ เออโอ้มีน้ำใจให้บังลำไย โดยโดยโดย เออ โดยโดยโดย อืม ฮะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกะ มาเยี่ยมยามอีกมื้อหนึ่งเนาะ สำหรับครอบครัวน้องเศรษฐีพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็แม่นเฮือนซ่านของน้อง มีนาพี่น้องก็พอเพิ่นเมื่อกี้นี่มาแต่เฮ็ดเวียกงานเหงื่อไหลไขย่อยแล่นไปอาบน้ำแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว น้องเศรษฐีเนาะน้อง มีนาพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่บ้านอีกบ้านหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะมาเป็นกำลังใจให้ซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะไปสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจแก่สามก๊กสามเคยเฮ็ดคลิปดีช่วยเหลือเจือจูน อ่าผู้ทุกข์ผู้ยากพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากเป็นกำลังใจกันต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี